The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
สมัยพุทธกาลนั้นเกียรติยศศักดิ์ศรีชาติสุดท้ายของลูกผู้ชายอืม คือการได้บวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา นี่อ่านที่เขาว่ามานะจ๊ะ มีไตรจีวรที่สำเร็จด้วยบุญญาฤทธิ์ แล้วสมัยปัจจุบันล่ะ ผมเห็นว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่ของลูกผู้ชายก็มีเหมือนกันนะครับอืม คือการบวชอยู่ภายใต้ร่มเงาความอุปถัมภ์ของครูไม่ใหญ่อืม ผมเคยบวชสามเณรแก้ว ซึ่งมีผู้มาร่วมบวชหมื่นกว่าคน ทีเดียวเลยนะหมื่นกว่าคน แล้วก็มีผู้ได้รับการคัดเลือกจากหมู่คณะให้ได้รับไตรพระราชทานเพียงสองคนเท่านั้น ผมเองก็แสนภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในนั้นครับ ผมเสียดายที่ผมมาพบหมู่คณะช้าไปนิด ผมมัวไปติดเอ้ยไม่ใช่ ช้าไปนิด แต่ก็เป็นช้าแต่ชัวร์ครับ เพราะว่าผมเนี่ยเร่งสร้างบารมีอย่างเต็มกำลัง ขณะนี้ผมเป็นประธานศูนย์กัลยาณมิตรขอนแก่นครับ ขอนแก่นแดนอีสาน ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชคุณหลวงพ่อที่เมตตาเปิดโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาขึ้น แล้วก็ยังเมตตาลงสอนด้วยตนเองทุกวันอย่างต่อเนื่อง ทำให้ลูกๆได้รู้จักหนทางการดีไซน์ชีวิตข้ามภพข้ามชาติ ซึ่ง ผมก็จะขอออกแบบชีวิตใหม่ได้สร้างบารมีไปกับหลวงพ่อและหมู่คณะจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมครับ ชีวิตผมนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอืมหากแต่มีหนามกุหลาบ <laughs> แต่ผมต้องใช้ความอดทนก้าวข้ามไป ปัจจุบันนี้ผม อายุแค่ห้าสิบแปดปี เกิดในครอบครัวชาวจีน เป็นหลานชายคนแรกของตระกูลคุณย่าจึงรักผมมากเป็นพิเศษ ผมมีพี่น้องรวมแปดคนครอบครัวมีธุรกิจทอผ้าขาวม้าด้วยมือ แต่ก็ซบเซาลงเรื่อยๆเพราะสู้ราคาและฝีมือผ้าที่ใช้เครื่องทอไม่ได้ จนทำให้ต้องยกน้องสาวคนเล็กสุดซึ่งมีอายุสิบวันให้เศรษฐีที่มาขอไปเลี้ยงเพราะความจน อ๋อยกลูกให้ มาปีสองห้าศูนย์สี่ ฐานะครอบครัวที่จนลงนั้นก็กลายเป็นหมดเนื้อหมดตัวเพราะไฟไหม้ เป็นการไหม้ครั้งใหญ่มากที่สวนมะลิกรุงเทพ ตอนนั้นมีหน่วยงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วหรือยัง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการวางเพลิงจากแก๊งมอดไม้ทำลายบ้านเพื่อไล่ที่ เพราะว่าเกิดพร้อมๆกันถึงห้าหกจุด บ้านก็หนึ่งหมื่นหลังคาเรือนที่เช่าอยู่กันมาสิบสิบปีตั้งวายวอดหมด ไฟไหม้รุนแรงจนแทบจะปะทะหน้าผมพาน้องๆหนี ส่วนผู้ใหญ่ก็คว้าได้แค่ของใกล้ตัวหนึ่งอย่างแล้วก็รีบหนีเอาชีวิต ตอนนั้นผมอายุได้แค่สิบสี่ปีคิดว่าทำไม ทำไมจึงต้องประทานชะตาชีวิตอันแสนโหดร้าย ชะตาชีวิตอันแสนโหดร้ายทรมานชนิดนี้ให้แก่เราเล่า ให้วัยเด็กของเรามีแต่ความขมขื่นด้วยทำไม หลังไฟไหม้ก็มีญาติมารับเราไปอยู่ด้วยชั่วคราวชีวิตลำบากมาก แต่ผมไม่เหยาะแยะให้ใครเย้ยหยัน ผมต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตื่นแต่เช้ามืดช่วยพ่อแม่ขนของไปขาย จนกระทั่งปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง ผมได้งานเฝ้าโกดังเก็บสินค้าทำได้สี่เดือน ขอให้ผมเข้าบริษัททำงานฝ่ายส่งออก ให้ผมเป็นหัวหน้าดูแลเอกสาร ติดต่อกระทรวงและธนาคารนี่เห็นไหมกล้ากระโดดแล้วชีวิตกล้ากระโดด ผมจบป สี่ ภาษาอังกฤษก็ได้แค่ท่อง A ถึง Z ได้ เท่านั้นแหละ ผมต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะจดจำศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่เกี่ยวกับสินค้าและเอกสารส่งออก แต่ผมก็สามารถทำได้ นี่สุดยอดจริงๆฉะนั้นผมมุมานะทำงานเป็นกำลังหลักของครอบครัว รายได้ผมดีขึ้นมากบางวัน ปวดเมื่อยไปหมดแต่ผมจะเจ็บป่วยไม่ได้ เพราะจะขาดรายได้ นายจ้างบอกว่าผมได้ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายส่งออกเพราะผมเป็นคนขยัน และก็เป็นคนมีคุณธรรมคือทั้งเก่งและดีมีความซื่อสัตย์อยู่ในใจ ผมจะเจ็บป่วยไม่ได้เลย มีวันหนึ่งผมถึงกับอธิษฐานกับพระประธานบนโต๊ะหมู่บูชาซึ่งเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนเก้านิ้วสีน้ำตาลว่า อย่าให้ผมนั้นกลับไปทำงานไม่ไหวเลยให้ท่านช่วยกำจัดร้ายขยายดี ขณะหลับตาอธิษฐานผมรู้สึกตัวโปร่งใสเป็นลายเส้นไม่มีตับไตไส้พุง ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเห็นพระนะ ท่านลอยลงมา แล้วหันหลัง ถอยเข้าท้องผมโอ้ แม่อยากจะมีอย่างนี้กันบ้างเลยเนอะ ลงมาเนี่ยจากโต๊ะหมู่แล้ว ถอยหลังเข้าท้อง เอาไปลองอธิษฐานอย่างนี้บ้างเลยจ้ะ แล้วขยายจากข้างใน ตรงไหนที่ผมเจ็บเช่นที่ไหล่ผมเห็นไม่จุดดำ พอพระขยายก็รู้สึกท่านดันความเจ็บ ออกจากตัวแล้วท่านก็ย่อองค์เท่าเดิมอืม แล้วท่านก็ลอยกลับไปยังหิ้งพระเหมือนเดิม ทันใดนั้นความเจ็บทุรนทุรายก็เหมือนจะทุเลาลงจนเป็นเหตุจนหายเป็นอัศจรรย์ เป็นที่น่าแปลกใจว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้าวัดนะครับ ศูนย์กลางกายก็ยังไม่รู้จักมาก่อน แต่ทำไมมีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างนี้ ปีสองหกผมเริ่มทำธุรกิจซื้อพืชไร่ของผมเอง ครั้งหนึ่งผมไปจังหวัดแพร่เพื่อซื้อพืชไร่ ผมเช่าห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งก่อนเข้าห้องก็มีพนักงานมาเช็ดถูห้องให้ก่อน พนักงานคนนี้ใส่รองเท้าด้วย ตกกลางคืนผมฝันว่า มีผีตัวใหญ่นี่ฝันนะจ๊ะ แต่ไม่ได้สิ่งเขย่าขวัญมากมาย แต่ไม่หมด จะเข้ามาหาผม ในฝันผมก็คิดว่าจะเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ผมเช่าพักคนเดียว ผีเหล่านั้นแต่งตัวแบบคนโบราณ ผู้ชายนุ่งสรง ไม่ใส่เสื้อ ผู้หญิงแต่งแบบชาวบ้านหน้าตาหมองคล้ำกันทุกคน ตื่นเช้าผมก็ใส่รองเท้าฟองน้ำของโรงแรม เดินไปเปิดหน้าต่าง พอผมหันกลับมา ผมก็เห็นรอยเท้าเต็มรอบเตียงเลย เป็นรอยเท้าเปล่า ใหญ่กว่าคนทั่วๆไป แล้วมันรอยเท้าใครล่ะ เพราะว่าผมปิดประตูปิดหน้าต่างเนี่ย ตัวละครในฝันร้ายก็เป็นลางบอกเหตุ นับจากวันนั้นการซื้อพืชไร่ผมก็มีแต่ขาดทุนจนผมล้มละลาย เมื่อธุรกิจของผมไปไม่ไหวผมก็ให้พี่เขยและพี่น้องมาร่วมทุนที่ขอนแก่น แต่ผมก็เป็นคนลุยทำทุกอย่างตลอดกว่าสิบปี จนมีฐานะมีทรัพย์สินทั้งตึกแถวที่ดินโรงงาน แต่พอจะแยกหุ้นส่วนพี่เขยเอาเปรียบทางธุรกิจทุกอย่าง เราทะเลาะกันจนถึงกับตัดญาติกัน บรรยากาศที่บ้านผม ก็มีแต่ความกัดกลุ่มแล้วก็ความเครียด จนกระทั่งวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองห้าสามเก้า มีกัลยาณมิตรท่านหนึ่งพาผมมาร่วมบุญยกค้ำฟ้า ใครเคยมาบ้างจะยกค้ำฟ้า สาธุวันนี้ผมแต่งตัวมาวัดเรียบร้อย ใส่รองเท้าหนังหุ้มส้นแต่ต้องมาลุยโคลน ใจผมที่แรกคิดว่าจะปล่อยเชือกแล้วก็เดินหลบโคลน แต่ว่าเห็นมหาเศรษฐีอย่างคุณอนันต์และคุณบุญชัยยังลุยโคลนกัน และทุกคนที่มาร่วมพิธีด้วยความศรัทธาเหนี่ยวนำให้ผมรู้สึกเลื่อมใส ประทับใจเพราะชีวิตผมก็ลุยมาตลอดอยู่แล้วผมยังชอบมาก ต่อมาผมก็สร้างพระให้ทุกคนในครอบครัวบอกบุญได้อีกหลายสิบองค์ ผมได้ทำบุญเสาเข็มต้นแรกสร้างศูนย์กัลยาณมิตรขอนแก่นหนึ่งแสนบาททั้งๆที่ผมยังมีหนี้อยู่ ต่อมาผมได้บวชสามเณรแก้วเป็นการบวชครั้งแรกในชีวิต ก่อนบวชผมได้ช่วยพระอาจารย์ตามคนมาบวชสามเณรแก้วในจังหวัดขอนแก่นได้หลายร้อยคน ตอนนั้นผมอายุได้ห้าสิบปีได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในสองคนจากจำนวนผู้เข้าบวช หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสอง คน ให้รับไตรพระราชทานเป็นพยานบันทึกเหตุการณ์สำคัญอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การบวชสามเณรแก้ว ผมปลาบปลื้มมากคิดว่าเรามาจากต่างจังหวัด ไม่ใช่เจ้าภาพใหญ่แต่ทำไมถึงได้รับการคัดเลือก พระอาจารย์บอกว่าใครได้รับถือว่าเป็นบุญจัดสรร แต่ว่าผมก็ได้บวชอีกครั้งเป็นการบวชธรรมทายาทรุ่นหกสิบสองปี หลวงพ่อให้ไปพนาวัด ผมนั่งเนสัตกับพระเพื่อนต่อเนื่องโครมเก้าคืน แต่ความนิ่งสงบมากๆรุ่งเช้าขณะเดินออกจากห้องปฏิบัติธรรม ไปทำภารกิจเกิดความสุขมากมีการตัวพองเกิดความรู้สึกที่แรงมากว่าเหมือนเรารบชนะศึกกลับมา ก้มดูผ้าจีวรที่ครองอยู่ก็เหมือนเราใส่เสื้อเกราะนักรบ ตลอดวันก็ไม่ง่วงไม่เพลีย ในปีสองห้าสี่หก ผมขี่มอเตอร์ไซค์ถูกรถชนรถ รถที่เข้าหน้ายุบส่วนรถผมก็เด็นไปสามสิบกว่าเมตร ผมนั่งมองอยู่กลางถนนแล้วติดตามกับหลวงปู่กับคุณยายมหาปุจีนยาจารย์ว่า ยายผมเจ็บหนักเลย บังเอิญมีโรงพยาบาลมีรถโรงพยาบาลขอนแก่นแล่นผ่านมาพอดี จึงมาช่วยผม รู้สึกว่าขาซ้ายหักแต่แปลกว่ามันไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยผมบอกหมอว่าช่วยเอ็กซเรย์หน่อย หมอก็ไม่ยอม ผมก็บอกถ้าหักจะเจ็บมากที่สุดหมอก็ยอมก็พบว่าหักจริงๆ ต้องผ่าตัดเอาน็อตยึดรักษาหลายเดือนกว่าจะหาย คุณย่าผมนั้นเสียชีวิตเมื่ออายุได้เก้าสิบสามปีท่านไม่เคยกล่าวคำร้ายๆชอบไหว้พระไหว้เจ้าทำบุญก็ใส่แต่ชื่อลูกหลานครับ คำถามกรรมใดน้องสาวคนเล็กผมจึงไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ที่แท้จริง แต่ได้ไปอยู่กับนักธุรกิจที่ร่ำรวยมีชีวิตสุขสบายแต่ว่า นอกบุญญาเขต ผมค้นหาเขาพบเมื่ออายุเขาได้สี่สิบปีแล้ว ผมพยายามทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้เขาผมจะทำสำเร็จไหมครับ ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สวนมะลิเมื่อปีสองห้าศูนย์สี่ เจ้าของที่ดินหรือผู้ดูแลผลประโยชน์เป็นผู้สั่งวางเพลิงครับอืมก็ผ่านไปแล้วนะ เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรและคนทั้งหมื่นกับครัวเรือนทำกรรมมาเช่นไร บ้านจึงถูกไฟไหม้พร้อมๆกัน กรรมใดผมถึงไม่ได้เรียนสูงและบุญใดจึงได้มาเป็นหัวหน้าฝ่ายส่งออกทั้งๆที่ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรง พระประธานที่ผมเห็นลอยมาเข้าท้องปัดเป่าความเจ็บปวดให้นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งๆที่ผมก็ไม่รู้จักวิธีปฏิบัติธรรมมาก่อน เป็นเพราะพระประธานนั้นศักดิ์สิทธิ์และเมตตาผมหรือว่าเป็นพระในตัวผมเองที่ขยายรักษาผมครับ ที่ผมเห็นผีในโรงแรมน่ะเป็นเรื่องจริงหรือว่าแค่ฝันไป รอยเท้ารอบเตียงเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าเป็นผีจริงเขาเป็นใคร ต้องการอะไรและพวกเขามีส่วนทำให้ชีวิตผมตกอับลงเรื่อยๆจนหมดตัวหรือไม่ พี่เขยผมเคยผูกเวรอะไรมากับผมหรือไม่ครับเขาจึงเอาเปรียบ และเกลียดผม และชาตินี้ผมชดใช้กรรมนั้นหมดไปหรือยังครับ ปรโลกคนย่าผมเป็นเช่นไร ผมสร้างพระบนโดมสลักชื่อท่านท่านได้รับบุญมากน้อยเพียงไร และผมได้ตอบแทนคุณท่านไปมากน้อยเพียงใดครับ และท่านได้ฝากข้อความอะไรถึงผมบ้างไหม กรรมใดผมยังถูกรถชนทำไมตอนผมถูกรถชนที่ขอนแก่นผมไม่เจ็บปวดเลย และแถมยังมีรถพยาบาลผ่านมาพอดีเลยมาช่วยเหลือผม เป็นเพราะบารมีครูบาอาจารย์ช่วยเหลือผมใช่ไหมครับ บุญใดทำให้ผมได้รับไตรพระราชทานตอนบวชสามเณรแก้วและตอนบวชธรรมทายาท เมื่อจากนั่งในสัตว์ผมเกิดความรู้สึกว่าเราคือทหารสวมเสื้อเกราะที่ออกรบ ได้ชัยชนะกลับมา เป็นเพราะผมเคยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชหรือไม่ครับอืมไปโน่นเลย ผมภรรยาลูกชายสองคนและลูกสาวสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรครับ และมันมีหน้าที่กันมาอย่างไรครับโดยเฉพาะลูกชายคนโต ซึ่งเคยบวชธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรมหกสิบปี และได้คัดเลือกไป และได้เลือกไปศึกษาต่อที่ออสเตรเลีย แต่ว่าเมื่อผมถูกรถชนขาหักเขาต้องกลับมาช่วยกิจการที่บ้าน และศึกษาศึกษาต่อทางพุทธศาสนาที่เมืองไทยแทนการศึกษาที่ออสเตรเลีย จะถือว่าเขาเสียสัจจะหรือไม่ ผังงานสร้างบารมีเขาจะเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรครับ อืม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจา
ี
น้องสาวคนเล็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ที่แท้จริงแต่ได้ไปอยู่ กับนักธุรกิจที่ร่ำรวยสุขสบายแต่นอกบุญญาเขตเพราะ บุญในอดีตได้ทำทานไว้ในพระพุทธศาสนาและสงเคราะห์โลก แต่ไม่ได้อธิษฐานล้อมกรอบเอาไว้ว่าให้เด็กเกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา มาส่งผลจ้ะ ลูกจึงใช้ความอดทนในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้น้องสาวคนเล็กนี้ด้วยใจที่ใสและเยือกเย็น เพราะเขามีความคุ้นกับการนับถือในคำสอนนอกบุญญาเขตมานานในปัจจุบันนี้ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็มีสายบุญกับพระพุทธศาสนาอยู่ ให้ลูกเพียรพยายามต่อไปสักวันหนึ่งก็จะสมปรารถนาจ้า ไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อปีศูนย์สี่เกิดขึ้นได้เพราะกรรมเก่าของหมื่นครัวเรือน ที่มีกรรมแตกต่างกันไปเช่น บางคนก็มีกรรมที่เคยไปเผาเรือนคนอื่นไว้ บางคนมีกรรมที่หาสมบัติมาทางมิจฉาอาชีวะ มิชอบ จึงทำให้สมบัติมีวิบัติติดมาทำให้สูญสลายด้วยอัคคีภัย หรือบางคนมีกรรมที่เผาป่ารุกเอาที่ของหลวง หรือบางคนก็เป็นทหารไปเผาเมืองเขา เป็นต้นจ้ะ มีอีกเยอะแยะ มาส่งผลพร้อมๆกัน แต่ก็เป็นกรรมใหม่ของ บอกได้ไหมเนี่ย มันผ่านไปแล้วเนาะ ก็ของงั้นแหละ ที่สันนิษฐานนั่นแหละ ตัวลูกเองไม่ได้เรียนสูงเพราะขาดบุญเรื่องส่งเสริมการศึกษา และห้ามบริวารในเรือนเรียนหนังสือด้วยในอดีตมารวมส่งผลจ้ะ ขาดทั้งบุญส่งเสริมการศึกษาและก็ห้ามบริวารในเรือนเรียน หนังสือเพราะกลัวเสียงาน แต่ได้มาเป็นหัวหน้าฝ่ายส่งออกทั้งที่ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง เพราะความขยันอดทนซื่อสัตย์ในปัจจุบันกับกำลังทานแห่งทานบารมีในอดีตเริ่มส่งผลจ้ะ มันต้องประกอบทั้งทั้งทั้งสองอย่างทั้งปัจจุบันและบุญในอดีต พระประธานที่ลูกเห็นตอนนั่งสมาธิอธิษฐานลอยมาเข้าท้องปัดเป่าความเจ็บปวดได้นั้น เกิดขึ้นจากบุญที่ลูกได้เคยปฏิบัติธรรมกับหมู่คณะมาข้ามชาติ มาส่งผล ทั้งทั้งที่ตอนนั้นลูกยังไม่รู้วิธีการปฏิบัติธรรมมาก่อนจ้ะนี่บุญในอดีต ที่เคยปฏิบัติธรรมกับหมู่คณะ ที่ตัวลูกเห็นผีที่โรงแรมนั้นก็เป็นเรื่องที่ผีเหล่านั้นมาเข้าฝันจริงๆจ้ะ รอยเท้ารอบเตียงนอนก็คือรอยเท้าของกายละเอียดสายพูด พอสมบัติสระอูตอเต่าสระอิพูดที่อาศัยอยู่แถวนั้น พูดนี่ต่างจากผีนะ ผีแสดงฤทธิ์ไม่ได้แต่พูดก็แสดงได้ พอแสดงฤทธิ์ให้ปรากฏรอยเท้าดังกล่าวรอบเตียงจ้ะ มีวัตถุประสงค์แค่มาหยอกล้อลูกเล่นเท่านั้นแหละ ไม่เกี่ยวกับการที่ลูกมีชีวิตตกอับ ลง เรื่อยๆจ้ะ อีกทั้งตรงนั้นเป็นรอยต่อภพ ที่เขาจะตั้งเขาออกในภพภูมิเขาจ้ะ รอยต่อภพคือไปนอนขวางนั่น ส่วนต่อมาชีวิตของลูกก็ตกอับเพราะบุญในอดีตหย่อนลงมา พอทำบุญไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวใจฟูก็ทำบุญพอใจฟุบก็เลิกทำเป็นต้นจ้ะ เพราะนั้นชีวิตก็คืนคืนลองลองลุ่มลุ่มดอนดอนอย่างนี้ พี่เขยกับตัวลูกก็ไม่ได้ผูกกรรมอะไรมาเป็นพิเศษแต่เป็นกรรมเก่าของลูก คือชาติในอดีตลูกก็เคยไปทำการค้ากับเพื่อน แต่ลูก ไม่ซื่อสัตย์กับเขาอะ วิบากกรรมนี้มาส่งผลให้ตัวลูกถูกโกงและเป็นกรรมใหม่ของพี่เขยจ้ะ เศษกรรมที่ใกล้จะหมดแล้วให้ลูกให้อโหสิกรรมแก่เขาซะ และจะทำอะไรต่อไปก็ให้รอบคอบกว่านี้ อีกทั้งสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆแล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะ คุณย่าตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยมีวิมานทองหลังไม่ใหญ่นักของชั้นดาวดึงส์เฟสสาม พอไหว้ทั้งพระทั้งเจ้าเนี่ย นี่ถ้าไหว้พระอย่างเดียวนี่นะ จะดีที่หนึ่งเลยจะเฟสสอง ไปดาวดึงส์เฟสสามที่บุญที่ท่านไม่มักโกรธชอบไหว้พระจิตผ่องใสอยู่เป็นประจำและบุญที่ทำไว้ในพุทธศาสนาตามกำลังเป็นระยะระยะ ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ ลูกก็ได้ชื่อว่าตอบแทนคุณท่านจ้าท่านยังฝากขอบคุณมาที่ลูกทำบุญอุทิศไปให้ท่านท่านบอกว่าโอ้สุขสบายดีจ้านั่งยิ้มไปยิ้มมา ตัวลูกถูกรถชนที่ขอนแก่นแต่ไม่เจ็บปวดเลยแถมมีรถพยาบาลมาช่วยเหลืออีกเพราะ เศษกรรมในอดีตที่ลูกได้เคยเป็นทหารของ เผลอไปอ่านเร็วไป ของพระราชาองค์ที่ออกบวชเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เคยดักทำร้ายข้าศึกมาส่งผล แต่ได้บุญแต่ ด้วยบุญที่ทำกับหมู่คณะในปัจจุบัน และบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นต้นมาอุ้มไว้จึงไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้จ้า ตัวลูกได้ไตรพิเศษตอนบวชสามเณรแก้วแก้วเพราะบุญที่ลูกได้ทำหน้าที่ผู้นำบุญ พาคนมาบวชเป็นจำนวนมากมาส่งผลจ้า เมื่อจากนั่งในสัตว์แล้วเกิดความรู้สึกว่าเราคือทหารที่สวมเสื้อเกราะและออกรบชนะ ก็เพราะใจปลื้มปิติกับเคยเป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชดังกล่าวนั่นแหละจ้า วิญญาณเก่า ทหาร ทำให้ฮึกเหิม ตัวลูกภรรยาและลูกชายสองคนรวมทั้งลูกสาวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยพุทธดอนที่ผ่านมาตัวลูกได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชดังกล่าว แต่มีครอบครัว และก็ได้ออกบวชในภายหลังเมื่อมีอายุมากแล้วจ้า ภรรยาและลูกชายสองคนลูกสาวก็เป็นบุตรภรรยาของตัวลูก เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาและได้ทำหน้าที่เป็นกองเสบียงจ้า ลูกชายคนโตเคยบวชธรรมทายาทรุ่นหกสิบปี และได้เลือกไปศึกษาต่อที่ออสเตรเลีย ต่อมาเมื่อตัวลูกเองถูกรถชนจนขาหักเขาก็ต้องกลับไปช่วยกิจการที่บ้าน และศึกษาพระพุทธศาสนาต่อที่เมืองไทยแทนนั้น ถ้าหากว่าเขาตั้งสัจจะเอาไว้ก็ถือว่าเขาเสียสัจจะนะจ๊ะแต่ถ้าไม่ได้ตั้งสัจจะก็ไม่เป็นไรจ้ะ ผังการสร้างบารมีในอดีตก็เป็นกองเสบียงมา ดังนั้นชาตินี้ก็ทำหน้าที่นี้ให้สมบูรณ์และถ้าพร้อมเมื่อใดก็มาบวชอีก มาบวชแล้วก็อย่าสึกกันแล้วกันจ้าไม่ต้องซีเรียสอะไรแค่เปลี่ยนวิธีการสร้างบารมีใหม่เท่านั้นเองนะจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ ในทุกบุญแล้วก็อธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.